ครับวันนี้เราอยู่กับรถ BENZ GLC ครับคันนี้นะครับมาใส่เป็นหน้าจอตรงรุ่นระบบ Android ครับมาในสเปคแรงสุดเลยครับ RAM 8 ROM 256 ครับ CPU เป็นของ Snapdragon 685 ครับ และคันนี้นะครับยังได้ใส่เป็นลำโพงตรงรุ่นของ Focal ด้วยครับเขาเลือกใส่เป็นซับวูฟเฟอร์ใต้เบาะนะครับของรถเบนซ์นะครับมาในรุ่น ISUB MBZ2 RHD ครับส่วนลำโพง center นะครับใช้เป็นของ Focal เหมือนกันครับเป็นลำโพงตรงรุ่น Plug and Play ครับมาในรุ่น ICC MBZ 100ครับเป็นลำโพง center รุ่นหน้าลายไม้ครับ เดี๋ยวงานติดตั้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ ครับเข้ามาอยู่กันในรถ BENZ GLC เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคันนี้นะครับติดตั้งเป็นหน้าจอตรงรุ่นระบบ Android ครับเป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ ก็สามารถที่จะ touch screen นะครับเล่นบนหน้าจอได้เลยครับตัวนี้ก็จะมี Google Play นะครับสำหรับโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าอยากจะเล่นแอปพลิเคชันอะไรก็เข้ามาโหลดกันในนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเราจะเล่นอย่างNetflix ครับ Netflix ก็สามารถที่จะเล่นผ่านหน้าจอตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เพียงเราลง user ลงไปนะครับก็สามารถดูซีรีส์ที่เราชอบได้เลยนะครับ หรือบางท่านอาจจะอยากดูทีวี3579นะครับตัวนี้ก็จะมีทีวีออนไลน์ด้วยครับ สามารถที่จะดูช่องข่าวนะครับ3579ได้เลยครับ
ยนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ครับทีวีออนไลน์ครับ
ท่วมแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ก็สามารถดูข่าวได้เลยนะครับ ครับและคันนี้นะครับยังใส่เป็นลำโพงตรงรุ่นของ BENZ GLC ด้วยครับ เราใส่เป็น sub ตรงรุ่นของ Focal นะครับใส่บริเวณ footwall ของรถเบนซ์ครับแล้วก็ลำโพง center นะครับใส่เป็นรุ่นหน้าไม้ของ Focal ครับเป็น Plug and Play ทั้งหมดครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงเพลงกันดูสักเพลงครับ
Take me back to the days when we were both okay. Baby, you know it wasn't yesterday. We lost track and we couldn't find our way.
ครับแล้วนอกจากนี้นะครับยังสามารถแบ่งหน้าจอทำ Picture in Picture ได้ด้วยครับเล่น Map ไปพร้อมๆกับเล่น YouTube ครับอันนี้เราจะทำการแบ่งหน้าจอนะครับเปิด Google Map ครับและ YouTube ครับเปิดแบ่งหน้าจอเลยฮะ นี่ครับเล่นไปพร้อมๆกันเลยฮะ ลงตัวเลยนะครับกับงานติดตั้งในรถ BENZ GLC คันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับขนาดใหญ่นะครับเป็น Android ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ชุดลำโพง Plug and Play นะครับท่านใดสนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Mirage Audio ทุกสาขาได้เลยครับหรือกดตามที่อยู่ลิงก์ด้านล่างนี้ครับพบกันในวิดีโอถัดไปวันนี้สวัสดีครับ